สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับหลินหลินอีกตามเคยนะ วันวันนี้แบบมีโอกาสแวะไปตลาดมา ก็เลยซื้อหมักหุ่งว่าซานซื้อหมักหุ่งมาตำเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวขอเตรียมของจากเขาก่อน ตอนแรกว่าสิซื้อเป็นเป็นหมากแบบมาซับๆเอง แล้วทีเนี้ยคือว่าหุ้ยเสียเวลาว่ะ เดี๋ยวเจอลูกค้าเข้าเนาะ ยี่สิบห้าบาท โคตรหลายบอกเลย มา ของกะเขาเจ้ามีให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะสำเร็จรูปมีถั่วฝักยาวหรือว่าหมักถั่ว มีหมักเผ็ดหมักเล่นเนาะหรือว่ามะเขือเทศแล้วก็มีปูดอง มีหมักนาว มีหมักเขียให้เฮาโอ้ยแซ่บยังยังยังบ่ทันได้ตำเดี๋ยวเฮากะขาดบ่ได้คือนี่ ถึงเฮาจะบ่มีปลาแดกฝีมือแม่เฮากะนี่ไผก็บ่ฮู้ <laughs> แล้วก็น้ำตาลสิบบาทแบ่งขาย แล้วก็เอ่ออิหยังวะอายิโนโมโตะ <laughs> นี่เนาะใส่เบิดนี่นัวอ่ะมาเฮาได้ของแล้ว มาลงมือกันทีเนี้ยไม่สิเห็นเป็นกับหัวกับหางแทนแล้วบัดนี้ ต้องจับจั่งใดวะ มาเฮาที่กินเผ็ดบ่ได้เนาะใส่หมักเผ็ดสักสองหน่อยเออหมักเผ็ดเนาะตานได้กระเทียมมาแล้วปึ๊บเว้ยนี่ก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่เนาะเดี๋ยวไปหากะละมังมาใส่ก่อน มาตำพริกกระเทียมของเราก่อนเลยโอ้ตำไงวะเนี่ยนี่จะเป็นหมักเขียโอ้ยโอ้ยแม่ร่วงเออมือบายสงอสแงะรู้แหละแซ่บคือเก่าหั่นแหละเนาะเออเวลามือข่อยบ่ล้างเนี่ยมือข่อยล้างแล้วหยิบเลยก็จะเป็นหมักเล่นใส่ตามใจฉันใส่หลายเสียบหลาย <laughs> อืมหอมหอมหอมไม่ต้องตวงกะเอาเลย
น้ำตาลสิบบาท
หมักนาวหมักเดียวมันสิพอติ ว้าย แซ่บ มา ฮะ เอาเดี๋ยวกลับบ้าน น้ำจิ้มหมูกระทะกลับบ้านนะมีอยู่ เรากินแค่นี้แหละ อืม อันนี้จะไปให้พี่ๆที่ทำงานชิมดู มันอาจจะไม่อร่อยเต็มที่นะ เพราะว่า <laughs> มะนาวหมด อืม ฮ่า กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ปากก็ซีแหละ สั่งมันแล้วเนาะ <coughs> อ่า ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอเฮ็ดงานต่อก่อนเพราะว่างานเริ่มมาหลายแล้ว บาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ถามรสชาติ นะคะแซ่บบ่ โอ้ หน้าก็ โทรมแรง สภาพเนาะ คนบ่ได้แต่งหน้ามาเฮ็ดงาน <laughs> ผู้ร้ายอีหลีเดะ ไปรอเบิ่ง อ่า มีคอมเมนต์หนึ่งว่าให้ ถ่ายคลิปตอน ปล่อยผมว่าซั้น ปล่อยผมยาวเนาะ อ่า ได้ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งมื้อหน้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ไปก่อน เฮ็ดงานก่อน บ๊ายบาย